สวัสดีครับวันนี้ก็ มานำเสนอนะครับรถมือสองของมาใหม่นะครับ NT540 นะครับ40แรงม้านะครับตัวนี้ก็สิเป็นเครื่อง3สูบนะครับพร้อมเทอร์โบ รถปีนะครับรถปี2018ครับรถปี2018 ไมล์อยู่ที่1,165นะครับ1,165 ชั่วโมง ตัวนี้นะครับ สภาพยังโอเคครับสภาพประมาณ 70% 70-80% ได้นะครับรถกับ เพิ่งปี 2018 นะครับเป็นขนาด 40 แรงม้า ในราคานะครับราคาตัวนี้ก็สีอยู่350,000 บาทนะครับ350,000 บาทให้หางหาไปพร้อมนะครับให้หางหาไปพร้อมเดี๋ยวจังไหนผมสิ ลองขับให้เบิ้งนะครับลองขับให้เบิ้ง รถคันนี้สภาพนั่งฝาครับสภาพนั่งฝาค่ะ ภาษีเพิ่งเบิดไปครับภาษีเพิ่งเบิดไป วันที่28มิถุนายนนะครับ จะมาเบิ่งด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับบ่มีจุดรั่วซึมนะครับสภาพโอเคครับ สภาพโอเคบ่มีจุดรั่วซึมนะครับ โฟวิวใส่งานปกตินะครับโฟวิวใส่งานปกติ จังไหนกะลองโทรมาสอบถามเบิ้งก็ได้นะครับ เบอร์ 095 นะครับ 168 8298 นะครับ ในราคา 350,000 บาทนะครับ รับประกันอยู่ที่ 6 เดือนนะครับ จะ ฝากไว้นะครับ เพื่อผู้ใดต้องการเอาไปใส่ในงานหน้านะครับ งานหน้านั่นงานไทยก็ได้ที่กันครับจังไหนก็ฝากไว้ซ้ำนี้นะครับเนาะสวัสดีครับ
กดหยุด